สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมารับชมนะครับ อันนี้ก็คืออ่าเราจะเดินท่อนะครับอ่าเพิ่มหัวสปริงเกอร์ระบบดับเพลิงนะครับ อ่าในห้องควบคุมนะครับก็คือในห้องไฟปั๊มนะครับ อันนี้ก็ ทำการเดินท่อเมนเป็นท่อกิ่งนะครับเข้ามาในห้อง อ่าควบคุมเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเราจะเดินทั้งหมดสี่เมนนะครับเป็นสี่เมนก็คือทั้งหมดแปดหัวนะครับที่ ในห้องไฟปั๊มนะครับ อันนี้ก็ยึด support ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เป็น hanger นะครับ hanger แล้วก็รัดท่อนะครับท่อกิ่งที่จะแยกหัวสปริงเกอร์ออกนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของเรานะครับ ทั้งหมด นะครับเครื่องยนต์ของเรามีทั้งหมดสองเครื่องนะครับสองชุดนะครับ ก็คือชุดหนึ่งเสียอีกชุดหนึ่งต้องใช้งานได้อย่างนี้นะครับ ก็มีทั้งหมดสองชุด อันนี้ก็คือจ็อกกี้ปั๊มนะครับ อันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของเรานะครับ อันนี้ก็คือตู้ control นะครับตู้ control เดี๋ยวเรารับชมภายในกันนะครับ ภายในก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่ว่า สองตู้นี้ราคาสูงมากนะครับ ของ ยู เอส เอ นะครับผม นี่ก็ช่างก็เริ่มเชื่อมภายในนะครับ เริ่มแยกท่อกิ่ง อันนี้เราเชื่อมมาจากภายนอกนะครับเป็นชุดเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามา ต่อกับตัวเมนนะครับ อันนี้ก็เหลือใส่หัวนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราทำการเชื่อมเสร็จแล้วนะครับเราก็มาอัดแรงดันน้ำนะครับ เข้าในระบบท่อ ดูรอยรั่วอีกทีหนึ่งนะครับ
มึงจะว่าดึง โอ้ย แล้วมาเอายกซอยอ่ะ
อันนี้นะครับอันนี้ก็ใส่หัวเรียบร้อยแล้วนะครับ
สามเที่ยว
ส่วนสีเราก็ค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ เก็บงานสีทีหลัง
โอ้ก็มัน ลื่นเลย
ทำการล้างระบบท่อก่อนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะใส่หัวนะครับผม ก่อนที่จะทำการเติมน้ำเทสระบบอ่าเนี่ยนะครับ เราอัดแรงดันน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อเช็คว่ามีรอยรั่วหรือเปล่านะครับ
น่าจะเย็น ขอร้อน
เราเช็คเฉพาะชุดที่เราทำใหม่นี้เท่านั้นนะครับผม อพอไม่มีรอยรั่วแล้วนะครับ เราค่อยไปจ้ำเข้าเมนหลักนะครับ อันนี้ของเราใช้ยี่ห้อนี้นะครับ ทั้งสองเครื่องเลยนะครับ อันนี้ก็คือสั่งตรงมาจาก ยู เอส เอ นะครับผม